สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการจองตั๋วเที่ยวบินค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน Agoda นั่นเองนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องกดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปที่ไหนบ้างนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวแอปพลิเคชัน Agoda นะคะเขาสามารถจองตั๋วเที่ยวบินกันได้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพลอยก็จะไปบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยค่ะ ก็ใครที่พร้อมแล้วนะคะ ก็หยิบโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีแอปพลิเคชันของ Agoda กันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรานะคะกดเข้าไปที่ App Store นั่นเองค่ะ โดยใครที่ใช้ Samsung นะคะก็ให้เข้าไปที่ Play Store เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ อย่างอันนี้นะคะพลอยเข้ามาที่หน้าตัว App Store แล้วใช่ไหมคะก็ให้พลอยกดที่ค้นหาค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Agoda นั่นเองค่ะ นี่นะคะพอเราพิมพ์เข้าไปที่ Agoda แล้วนะคะ หน้าตาตัวแอปพลิเคชันเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ ก็ให้กดติดตั้งกันก่อนค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพอมีตัวแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถกดออกแล้วก็ไปเข้าตัวแอปพลิเคชันกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพอเนี่ยจะเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันของ Agoda ค่ะพอเราเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคนหน้าตาแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายมากเลยนะคะ ทั้งการให้จองที่พักนะคะตั๋วเที่ยวบินกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็ที่พักส่วนตัวค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะพลอยก็จะกดไปที่เที่ยวบินนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ทุกคนพอเราเข้าไปที่หน้าเที่ยวบินแล้วเนี่ยหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะด้านบนสุดค่ะ ทุกคนมันจะเป็นตั๋วลักษณะของตั๋วเที่ยวเดียวค่ะ ทุกคนอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครจะมีลักษณะของการไปอย่างเดียวนะคะ ทุกคนก็กดเที่ยวเดียวก็ได้ ส่วนใครเนี่ยที่อยากจะไปกลับนะคะ ก็ให้กดคำว่าไปกลับนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างนี้นะคะ สมมติพออยากได้ตั๋วในลักษณะของการไปกลับนะคะ ทุกคนนี่นะคะทุกคนรูปตัวเครื่องบินข้างบนนะคะ มันหมายถึงสถานที่ที่เราจะออกค่ะทุกคนอย่างเช่น พออยู่กรุงเทพนะคะ ต้องการออกเนี่ยเราก็กดตรงนี้เลยกรุงเทพนะคะ ทุกคนหรือว่าใครจะพิมพ์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ทุกคนได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่อยู่จังหวัดอื่นๆนะคะ แล้วก็อันที่เป็นรูปหมุดค่ะทุกคนหมายถึงจังหวัดที่เราจะไปนั่นเองค่ะ อย่างอันนี้นะคะพออยากจะไปที่เชียงใหม่นะคะพลอยก็กดเลือกเชียงใหม่ไปได้เลย หรือว่าสำหรับใครนะคะที่อยากไปจังหวัดอื่นๆนะคะ ก็สามารถพิมพ์นะคะ แล้วก็กดค้นหาแล้วก็กดเลือกตัวจังหวัดนั้นไปได้เลยนะคะ อันนี้พลอยก็เลือกไปแล้วนะคะสำหรับอันต่อมาค่ะทุกคนคือวันที่เราออกเดินทางนะคะ แล้วก็วันที่เราเดินทางกลับค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราสามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะไป สอง วัน สาม วัน สี่ วัน ห้า วัน สิบ วันอย่างเงี้ยเราสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ทุกคนอย่างอันนี้นะคะพอจะลองเลือกให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยพอจะออกเดินทางวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะทุกคนแล้วก็กลับวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ไปนานมากเออนะคะทุกคนแล้วก็จากนั้นค่ะเราก็กดตกลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ลำดับต่อมาค่ะทุกคนมันจะเป็นลักษณะของผู้โดยสารนะคะแล้วก็ชั้นต่างๆ อย่างอันนี้นะคะเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากไปชั้นประหยัดชั้นพรีเมียมชั้นธุรกิจหรือว่าชั้น first class อันนี้เรากดเลือกได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอจะไปชั้นประหยัดละกันนะคะทุกคนแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะทุกคนอันนี้เราก็กดเลือกได้ สมมติว่าเราจะไป สองสาม คนอย่างเงี้ยกดเลือกผู้ใหญ่เพิ่มได้ เด็กอย่างเงี้ยเพิ่มได้นะคะทุกคน อันนี้พอจะกดเลือกสำหรับพลอยไปคนเดียว อันนี้เราก็สามารถกดตกลงได้เลย อย่างนี้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากจองที่พักด้วยนะคะ ก็กดติ๊กตรงจองที่พักก็ได้นะคะ แต่อย่างพอเนี่ยจะจองเฉพาะตั๋วเที่ยวบินนะคะ ก็สามารถกดดูราคาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนพอเรากดดูราคาเนี่ยเขาก็จะประมวลค่ะทุกคนแล้วก็เลือกนะคะ ตั๋วที่เราจองแบบวันเวลามาให้คือแอปพลิเคชันมันง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เราเนี่ยกดเลือกว่าเราอยากไปวันไหนกับวันไหนเนี่ยเขาก็จะประมวลมาให้เลยนะคะ แล้วก็จะบอกแบบสายการบินด้วยว่าเราจะได้ไปกับสายการบินไหนนะคะ แล้วก็ราคาด้วยนะคะว่าเขาก็จะประเมินมาเลยนะคะ ว่าราคาเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้นะคะ เราก็เลื่อนดู flight ได้นะคะว่าเนี่ยมันจะระบุเลยนะคะทุกคนว่า flight ไปเนี่ยไปกับสายการบินอะไรนะคะ แล้วก็เวลากี่โมงนะคะกับกี่โมง ซึ่งอันนี้เราสามารถเลื่อนดูได้เลย ใครอยากไปเช้าอยากไปเย็นตอนกลับอยากกลับเช้าอยากกลับเย็นเราก็สามารถเลือกเลือกตามนี้ได้นะคะเนี่ยอันนี้ทุกคนมันจะบอกหมดเลยนะ ซึ่งส่วนใหญ่ในแอปนะคะ ส่วนใหญ่สายการบินที่พอเห็นนะจะเป็นเวสเจ็ตกับแอร์เอเชียนะคะ อันนี้เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะว่าเออเราอยากไปเที่ยวไหน ทุกคนราคาตั๋วถูกมากนะ ตอนนี้อยู่ประมาณพันห้าร้อยนะคะ จากวันที่พลอยเลือกซึ่งไป ไปวันที่ ยี่สิบห้า กับ สามสิบเอ็ด นะคะ อันเนี้ยราคาก็คือไม่แพงนะ อยู่ประมาณ พันห้าร้อย อ่ะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพอจะลองเลือกเลือกอันแรกให้เพื่อนๆดูนะ ซึ่งอันเนี้ยเขาประมวลมาแล้วว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดนะคะทุกคน แต่ว่าจริงๆเพื่อนๆก็ดูเวลาก็ได้นะ เพราะจริงๆในตัวแอปพลิเคชันอ่ะเขาจะประมวลราคามาให้เราแล้วนะคะ อย่างสมมตินะคะพออยากได้อันแรกเลยนะคะ ก็คือ flight ไปเนี่ยเออบินกับเวสเจ็ตนะคะ ซึ่งไปตอนสามทุ่มยี่สิบนะคะ แล้วก็ถึงตอนสี่ทุ่มสามสิบห้านะคะ แล้วก็ขากลับก็คือกลับตอนเจ็ดโมงเช้าอะไรเงี้ย ทุกคนดู flight ได้เลยนะ อ่ะพอพอพอกดเข้าไปนะคะทุกคน เขาก็จะระบุรายละเอียดให้เราอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็เช็คเลยว่าวันเดินทางออกของเรากี่โมง ออกจากที่ไหนนะคะทุกคน อย่างอันนี้ออกจากสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ไปสนามบินนานาชาติเชียงใหม่นะคะ แล้วก็วันเดินทางกลับวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเช็คให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนกดจองการเดินทางนี้ค่ะทุกคนพอเรากดจองการเดินทางนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเขาจะให้เรากรอกข้อมูลต่างๆนะคะ อันนี้เราก็ดูเลยเออดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช็ครายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าเราจองผิดหรือว่าอะไรเนี่ยมันค่อนข้างเสียหายนะคะ ถ้าเราจองไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาจะเขียนเลยว่าถ้าสมมติว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงที่หลังอะค่ะทุกคนเราจองไปเราต้องเสียเงินเพิ่มนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เช็คให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่เราจะจองนั่นเองนะคะโอเคค่ะ อันนี้อ่ะพอเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะเขาจะจะให้ใส่ข้อมูลการติดต่อค่ะทุกคนซึ่งอันนี้นะคะก็ขออนุญาตเบลอร์ข้อมูลไว้นะคะ ก็จะเป็นชื่อนามสกุลของเรานะคะ รหัสเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็อีเมลของเราใส่ไปให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพิ่มข้อมูลผู้โดยสารค่ะ เราก็เพิ่มข้อมูลไปนะคะ โดยข้อมูลชื่อที่เขาจะให้เพิ่มเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคนก็ตรวจให้ตรงกับตัวบัตรประชาชนนะคะทุกคนพิมพ์ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเรากดติ๊กถูกนะคะพอเรากดติ๊กถูกเรียบร้อยนะคะ กดดำเนินการต่อนั่นเองค่ะ ทีนี้พอเราดำเนินการต่อแล้วนะคะ เขาจะถามเราว่า เราเนี่ยต้องการเดินทางอุ่นใจประหยัดด้วยตัวเนี่ยนะคะประกันภัยการเดินทางไหมนะคะ ซึ่งอันนี้เราเลือกได้ ถ้าสมมติเรากดเพิ่มเข้าไปมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าไม่กดเพิ่มก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะทุกคนเขาก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากนั้นนะคะ อันนี้พลอยพิมพ์ไปว่าไม่ต้องการละกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราไปที่ตัวหน้าชำระเงินได้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคนพอเราไปที่หน้าชำระเงินนะคะ เขาจะให้เราตรวจรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งพลอยคิดว่าการตรวจรายละเอียดเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นต้องเช็คให้แน่นอนนะคะ ว่าเราจะไป flight วันไหนนะคะ ออกเดินทางกี่โมง เราควรจะดูให้ชัดเจนนะคะ เพื่อให้เราไม่ไปวันที่ผิดนะคะ แล้วก็ไม่เสียเงินซ้ำซ้อนนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็เพิ่มวิธีการชำระเงินของเรานะคะ ซึ่งสามารถจ่ายได้ผ่านหลายอันนะคะวีซ่าก็ได้มาสเตอร์การ์ดก็ได้นะคะ ทุกคนก็คือมีวิธีการชำระเงินหลากหลายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดชำระเงินนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนแค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นขั้นตอนในการจองตั๋วเครื่องบินนะคะผ่านแอปพลิเคชัน Agoda ค่ะ ซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยมีการจองเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะทุกคนเราเนี่ยจะได้อีเมลยืนยันนะคะ จากตัวแอปพลิเคชัน Agoda ค่ะ ซึ่งมันก็จะเข้ามาในอีเมลที่เราได้เพิ่มเอาไว้ในตอนแรกนะคะ พออีเมลเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เช็คนะคะเขาก็บอกว่าเขาจะมีการตรวจสอบสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ให้เรารอค่ะทุกคน แล้วพอเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปเช็คในแอปพลิเคชัน Agoda ได้ค่ะ มันก็จะขึ้นว่าเราเนี่ยมีการจองตั๋วเที่ยวบินนะคะ แล้วก็มีการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะ ทุกคนเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถเดินทางนะคะ ไปที่สนามบินเพื่อเดินทางไปสถานที่ที่เพื่อนๆต้องการได้แล้วค่ะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พออยากบอกเอาไว้นะคะสำหรับใครเนี่ยที่จะไปสนามบินนะคะ ก็ควรจะเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนนะคะหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ให้เราไปถึงก่อนเลยนะคะ เพราะว่าในที่สนามบินเนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปแบบเช็คกระเป๋านะคะ ทุกคนตรวจนู่นตรวจนี่คือมันมีขั้นตอนเยอะมากนะคะ แล้วก็กว่าที่เราจะเช็คคือเช็คอินหน้าเคาน์เตอร์เสร็จเนี่ยกว่าที่เราจะเดินถึงตัวเครื่องบินนะคะมันค่อนข้างไกลแล้วก็ขั้นตอนเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะไปก่อนเวลานะคะ ที่เขาบอกโอเคค่ะ แล้วแค่นี้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถจองตั๋วเครื่องบินนะคะกับแอปพลิเคชันของ Agoda ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อให้พลอยเนี่ยทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ข้อมูลอะไรแอปพลิเคชันอะไรโอ้ยอยากได้ข้อมูลวิธีกดของอันนู้นอันนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบายอ๋อทุกคนฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิป Agoda นะคะ เป็นเกี่ยวกับการจองที่พักนั่นเองนะคะ ซึ่งก็สามารถไปดูคลิปต่อไปกันได้นะคะ อย่าลืมกดเข้าไปที่ช่องแล้วก็กดติดตามกันด้วยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปจริง ๆ แล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ